สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้เก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางตัวเลข วิ่งของอาจารย์เลขวิ่งสมุทรปราการครับพี่น้องเนาะครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่า เลขวิ่งเพิ่นก็ เข้าครับพี่น้องครับผมโดยเฉพาะเลขคลิปแรกที่เพิ่นเลี่ยงสูตรไว้ครับพี่น้องมี ด้วยกัน3สูตรครับผม ครับแต่ละสูตรก็ส้น6ครับพี่น้องแล้วก็มีส้น4กับส้น8ครับผมครับเลขเพิ่นสิเป็น เลขสูตรเด้อครับผมแต่ว่า ชนตัวไหนมาตัวนั้นครับพี่น้องเนาะถ้าพี่น้อง FC ก็ติดหรือว่าตามอาจารย์เลขวิ่งสมุทรปราการจะเป็นที่ทราบกันดีครับผมครับ เอาเก่ามาเชียร์ก็มี ตัวอย่างของเก่าให้เบิ่งพร้อมเด้อครับผมครับ ใน คลิปนี้ครับผมอาจารย์ก็ได้มาแล้วครับพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังน้ำกันครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขวิ่งอาจารย์สมุทรปราการครับเก่ามาเชียร์กับขอครับผมขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยเด้อครับพี่น้องครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขวิ่งอาจารย์สมุทรปราการงวดวันที่1พฤศจิกายน66กันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับผม งวดวันที่16ตุลาคมที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะอาจารย์ที่มีเลข3สูตรจังสี่แหละครับผม ครับ เดี๋ยว จะไปให้อาจารย์ลงแบบเก่าครับพี่น้องเนาะทั้ง3สูตรนี่ครับ ว่าหันเพิ่นก็ เด่น6ล่อง8ครับผมแล้วก็มีโค้งสุดท้ายอาจารย์เด่น8ล่อง6ครับพี่น้องเนาะครับผมครับเพราะว่าเลขมีที่มาเพิ่น ได้8ครับผมหลุดไปครับพี่น้องครับ ดับล่างเอาอยู่เด้อครับผมดับล่างเอาอยู่ครับ เอาครับพี่น้องไปรับชมรับฟังน้ำกันเลยครับผมแนวทางตัวเลขกับอาจารย์ครับผม อาจารย์ครับ
ฮัลโหล
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์ครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับอาจารย์โอ้สุดยอดเลยครับผมเลข แต่ว่าเลขเด่นอาจารย์ เข่าครับผม เข่าเลขมีที่มาเนี่ย ผมมาเนาะ
ว่าเข้าเนาะ
ครับผมแม่นครับ เพราะว่าคลิปแรกที่อาจารย์ได้นำเสนอจะเป็นเลข3สูตรนะครับผมส่วนที่6ครับ
ครับ
ครับ
มันเด่นไอ้เด่นหกแล้วเนาะผมคลิปแรกเนาะ
ครับ คลิปแรกครับผมมี6แล้วก็มี4แล้วก็มี8ซ้ำนี่แหละครับผมเลขอาจารย์ ครับ
ครับ
ครับผม
มันในเลขหกมันมาหน่วยพร้อมอันสูตรที่ว่าสูตรหลักหน่วยมันกลับขึ้นมาแล้วมัน
อ๋อครับ
มีงวดหนึ่งมันลงไปข้างล่างที่มันออก66เนาะได้
ครับผม
864ว่านี่มันมาคำนวณใหม่ก็ได้ตัวเดิมได้864มันขึ้นมาบนแล้วหลักหน่วยนะ
ครับ งวดนี้นี่สิเป็นเดินสามสูตรให้เบิ้งคือเก่าป่ะอาจารย์
แมนครับเดินสามสูตรคือเอา
ครับผม ครับ เอาแบบเก่าเลยครับผมจะได้เห็นภาพร่วมไปน้ำกันกับพี่น้องครับ ครับผม1 พฤศจิกาครับ
ครับ1 พฤศจิกาเนาะมันก็
ครับ
สูตรหนึ่งก็ได้460
สูตรที่หนึ่ง 460ครับ
ครับแล้วก็ สูตรไอ้หลักหน่วยที่ว่ามันเป็นหน่วยบนเนาะอันนั้นได้802ครับ
802
ครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็ได้730มันเด่นศูนย์ครับช่วงกันเลขศูนย์
730โอ้งวดนี้ ชนกันที่ศูนย์ครับผม
ครับผม
ตัวอื่นบ่ชนนะครับพี่น้อง
แม่นชนเด่นศูนย์เด่นศูนย์ตัวเดียวครับ
ครับ
นาสีมาบนเนาะเลข เป็นหลักหน่วยพร้อมแล้วเลขศูนย์หน่วยนี้
เด่นบนศูนย์อาจารย์ กำหนดให้เป็นหลักหน่วยพร้อมได้อครับผม หลักหน่วยตามสูตร
ครับเพราะว่ามันชนในสูตรหลักหน่วยสามตัวมาตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม ไอ้สูตรที่สองนี่เป็นสูตรหลักหน่วยเนาะอาจารย์
ครับ เป็น
802ครับผม
หลักหน่วยมัน ตำแหน่งมันสีมาแค่ตรงกลางนั่นแหละครับ
ครับผม
สีมาแค่ไอ้เลขศูนย์น่ะเนาะ
อ๋อส่วนมากเลขมันจะอยู่ตำแหน่งกลางครับผมตามสถิติ
แม่น
ครับ
ครับ ที่มันออก12นั่นมันก็ได้ นั่นแหละเลข2ก็อยู่ตรงกลางนี่แหละครับ
ครับ ล่าสุดเมื่อกี้กับ6ก็อยู่ตรงนี้ครับผม
แม่นครับ
แล้วก็
ที่มันลงล่างไปออกไอ้66ล่างก็6ก็อยู่ตรงนี้แหละครับแต่ว่ามันไปลงรุดไปลงล่างงวดนึง
ครับ
แล้วก็กลับขึ้นมาแล้วมาอยู่บนเหมือนเดิม
ครับผม เด่นบนศูนย์ครับผม
ครับแล้วก็อีกศูนย์หนึ่งก็ได้0กับ1คือเก่า
หลักหน่วย
มันเด่นศูนย์นะครับงวดเนี่ย
ครับผม อันของเพื่อนนะครับผม
ของเพื่อนนี่แหละได้0กับ1เนี่ย
อ๋อ0กับ1กับเด็ดกับชนศูนย์คือกันครับ
ครับผม
เอาลองจับคู่ครับผมมานี่
จับคู่
ครับ
มันไม่ค่อยเข่าเนาะ
<laughs> อาจารย์
ประกบคู่แต่ว่าเลขวิ่งเนี่ยผมค่าการันตีอยู่
เอาหรือว่าจะประกบในนี่ครับอาจารย์ว่าหันกันอยู่ในนี่ครับผมเลขใน30นี่ครับผม46ก็ได้ ครับ
หรือว่าที่เอาไอ้อันนี้ว่าอัน
ครับ
ที่ว่าสูตรยอดฮิตนั่นว่า901นี่บ่เอาเป็น90จังซี่บ่
อ๋อสูตรยอดฮิตมาประกบนี่ติครับผม
เป็น90เพราะว่า1มันดับมันเหลือ9กับ0นี่แหละครับเป็น90ตัวเดียว
โอ้หนึ่งอาจารย์เห็นดับบน
ครับนับไอ้ดับบนล่างเลย1ครับงวดนี้
ครับผม ว่าหันดับ9กับ3เอาอยู่ครับผมดับล่างครับ
ครับงวดนี้ก็ล่างก็ดับ2กับ1
งวดนี้ล่างดับ2กับ1ครับผมเป็นแนวทางมั้งเด้อครับผม
ครับ
เลขไม่น่าลงทุน
แล้วก็ ข้างบนก็ดับ1คือกัน
ครับ
สูตรยอดฮิตเนี่ยผมว่ามันเหลือ9กับ0น่าจะเป็น90นี่แหละผมจับคู่ให้90เนาะประกบคู่ให้แค่คู่เดียว
90คู่เดียวครับผม90 คู่เดียว
จังใดก็ฝากไว้เด้อว่าศูนย์นี่มาหน่วยแท้ๆล่ะเพราะว่ามันสูตร2มันเป็นหลักหน่วย
ครับ
บน
90ไม่ต้องกลับครับผม
คัน บ่ต้องกลับครับเพราะว่ามันงวดเมื่อกี้เลข6ก็เป็นหลักหน่วยเนาะที่แรกผมว่า พันธงว่า6นี่มาหน่วยบนแน่นอนที่นี่มาสลับที่ว่าเลขที่มานั่นแหละ
<laughs> เลขมีที่มาแปดครับผมครับ
ที่แรกผมก็ว่า ไอ้คลิปแรกไปก็เล่น6แล้วเนาะ
แม่นครับผมเด่น6รอง8
โอ้ยกอดคอกันมาโอ้ยเลข4เนาะ4 6
ครับ เลข 4
ผมก็เบิ่งคลิปไอ้เก้ามาเชียร์ที่ว่ามาสรุปอยู่ว่าโอ้ยมันว่าแฟนเก้ามาเชียร์มันว่าโอ้เบิ่งเลขเกิน
ครับ
มีแต่4กับ6คนนะ
ครับผม อยู่ แถว3สูตรครับผมเรียงกันมีแต่4กับ6เลยครับพี่น้อง ครับ
แม่นครับ
เอางวดนี้
มันชน
ครับผม
ตัวใดมาตัวนั้นโลดหมดไอ้สูตรของผมเนี่ย
ครับ ชนศูนย์เด้อครับผมงวดนี้ แล้วก็ กำหนดหรือว่าตามสูตรของอาจารย์เป็นหลักหน่วยพร้อมครับผมพี่น้อง FC ครับผมอาจารย์จับให้90เม็ดเดียว ครับหรือว่ามีหลัก10แม่นๆลองมาประกบกับหลักหน่วยเพิ่นเด้อครับผมศูนย์ตัวนี้ครับ90เม็ดเดียว ถ้า3ตัวก็เอาเลขดับรางอาจารย์ขึ้นบนบ่ครับผมนี่
ครับ190สี่นก290แบบนี้
ครับ แต่ว่าหนึ่งมันดับอาจารย์ทุกหลักเลยบ่ครับ
หนึ่ง ดับล่างนี่ทุกหลักเลยครับ ข้างบนนี่ดับเฉพาะ10หน่วยไปหลักร้อยได้ครับ
อ๋อครับผม ก็จะเป็น190 290เด้อครับผม ครับเลขสองหาง คือเอาละเลขดับรางอาจารย์ขึ้นบนครับผมเป็นหลักร้อย ครับเคยมาอยู่ประมาณสองงวดนี่แหละครับผม ครับถ้าจำบ่ผิด
ครับเป็นหลักร้อยเนาะแต่ว่าต่อมาก็บ่มา
ครับ แม่นครับผม <laughs> ว่าหัน3กับบ่มาครับผม3กับ 9
แต่ว่าเลขวิ่งของผมเนี่ยมันก็มาทุกงวดเนาะ
ครับผมแม่นครับผม
ประกบคู่บ่เข้า
ครับ เลขวิ่งอาจารย์นี่ มันเดินดีแล้วครับผมชนตัวไหนมาตัวนั้นครับ นี่แหละครับพี่น้อง ครับก็จะว่าง3สูตรให้พี่น้องเบิ่งภาพร่วมพร้อมกับผมเพื่อพี่น้องอยากจับอยู่ในนี่ครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ เอาสูตรยอดฮิตนี่เด้อครับผม901ครับผมมาประกบกับศูนย์อาจารย์ แต่ว่า1เป็นเลขบ่หนาลงทุนแล้วครับผมกับเหลือเก้าครับ เหลือเก้าก็ได้90เม็ดเดียวครับผม เอาจังใด กะมาเบิ่งอีกครั้งหนึงก็ได้อาจารย์ครับผมเลขมีที่มาครับผม เพื่อว่างวดนี้เข้าครับผมจึงค่อยมา
ครับ
วิเคราะห์ไปอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้องโค้งสุดท้ายครับอาจารย์ เก่ามาเชียร์กะ ขอบคุณอาจารย์เด้อครับผม ที่รบกวนอาจารย์เลขวิ่งสายสมุทรปราการสำนีเด้อครับผม
ครับครับครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะเขียนให้คือเก่าครับผมเป็นเลข3สูตรครับพี่น้อง สูตรหนึ่ง ได้460ครับผมสูตรที่2นี่เป็นสูตรหลักหน่วยบนนะครับผมได้802แล้วก็สูตรที่3 730ครับ จะเห็นว่าเลขชนกันที่0ครับผมอาจารย์ให้เด่น0บน แล้วก็ สูตรที่2นี่เป็นสูตร หลักหน่วยแล้วก็ตำแหน่งที่อยู่กลางจะเป็นตัวเกิดบ่อยครับผมครับตำแหน่งอยู่กลางจะเป็น0ครับผม ครับ แล้วก็อาจารย์ก็จับคู่ให้90เม็ดเดียวครับผมไม่ต้องกลับเด้อครับผมเพราะว่าเลข0นี่เป็นหลักหน่วยแล้วครับ แล้วก็เลขล่างนี่อาจารย์บ่ได้ให้เด้อครับพี่น้องเพิ่นจะให้แต่เลขดับล่างครับผม ครับก็มีดับอยู่บ้างดับบ่อยู่บ้างครับพี่น้องเนาะจังใดก็เบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งดับล่างเพิ่นได้2กับ1ครับผม ครับ ส่วนบนนี่ดับ1ครับผม10หน่วย แล้วก็เลขจับคู่ที่เป็น3ตัวก็คือเอาเลขดับล่างนี่ไปเป็นหลักร้อยเด้อครับพี่น้อง ครับ2กับ1จะเป็นหลักร้อยก็จะเป็น190 290ครับผม ครับ เอาพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับผมแต่ว่าที่แน่ๆครับผมเลขวิ่งของเพิ่นชนตัวไหนมาตัวนั้นครับพี่น้องตามสถิติที่เก่ามาเชียร์ได้ตามมาครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับผม ครับ1พฤศจิกายน66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ